คลิปนี้นะคะพี่น้องข้าวนอกนาอยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการซื้อบ้านที่เมืองไทยค่ะ หัวข้อเลยนะคะพี่น้องถ้าไม่ไปอยู่ที่เมืองไทย อย่าไปซื้อบ้านเด็ดขาดค่ะพี่น้องค่ะ ย้ำนะคะถ้าไม่ไปอยู่ อย่าไปซื้อบ้านเด็ดขาดค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะข้าวนอกนามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟัง เรื่องบ้านที่เมืองไทยไม่ไปอยู่อย่าไปซื้อบ้านกับพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเจอกับข้าวนอกนาเช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ เข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์กับพี่น้อง วันนี้ตอนเช้าๆวันศุกร์วันนี้นะคะ ตอน9:15 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาทักทายพี่น้องก่อนที่จะไปทำงานตอนบ่ายโมงค่ะพี่น้อง วันนี้ข้าวนอกนาจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการซื้อบ้านที่เมืองไทยนะคะ พี่น้องค่ะ วันก่อนที่ข้าวนอกนาไปเมืองไทยเห็นไหมคะไปเมืองไทยไปภูเก็ตไปด่วนค่ะ ไปด่วนแล้วก็ตามจริงข้าวนอกนาจะไปกับลูกเดือนสิงหาวันที่26นะเดือนหน้าเนี่ยวันที่26เนี่ยค่ะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนตั๋วด่วนไปวันที่23มิถุนาไปถึงก็ตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มที่โรงแรมวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเอเย่นที่ขายบ้านของข้าวนอกนานะคะก็โทรมาว่าบ้านน่ะขายได้เรียบร้อยแล้ว คนซื้อเขาเดินเรื่องกับแบงค์ผ่านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยข้าวนอกนาก็ต้องไปด่วนค่ะพี่น้องข้าวนอกนามาอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าไม่ไปอยู่ที่โน่นอย่าไปซื้อบ้านนะคะพี่น้อง เนี่ยหัวข้อนี้สำคัญเลยถ้าไม่ไปอยู่ที่โน่นไม่ต้องไปซื้อบ้านกับพี่น้อง เพราะว่ามันจะลำบากกับพี่น้อง ถ้าเราไม่ไปอยู่นี่นะ มันจะลำบากพี่น้องไหนต้องให้คนอื่นก็มาดูแลบ้านให้เรา แล้วก็ เราต้องจ่ายเงินให้เขานะ อะไรอย่างเงี้ยค่าดูแลบ้านโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ธรรมดา ก็ต้องจ่ายเงินให้ แต่พี่น้องรู้ไหมคะ ถ้าเราเจอคนที่ว่าดูแลบ้านเราซื่อสัตย์อะไรอย่างนี้ก็ดีไป แต่ถ้าคนที่ดูแลบ้านเราแล้วก็ไม่ นั่นน่ะนะไม่โอเคอ่ะมันก็เราก็เป็นห่วงบ้านเขาบ้านเรา เพราะว่าบ้านอ่ะมันมีทรัพย์สิน มันเป็นทรัพย์สิน เยอะมันเป็นทรัพย์สินที่มีราคากับพี่น้องมีราคา เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ไปอยู่ที่โน่นนะคะ เมียฝรั่งนะคะ เมียฝรั่งคนไหนนะ พี่ๆน้องๆเมียฝรั่งนะ ข้าวนอกนาอยากจะบอกเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มีเงินเก็บเงินเอาไว้มีเงินทำงาน 3-4 ล้านอย่างนี้นะคะพี่น้องไม่ต้องไปซื้อบ้านเลยนะคะถ้าเราไม่ไปอยู่นะเก็บไว้เงินนั้นเก็บไว้บ้านไม่ต้องไปซื้อกับพี่น้องเพราะว่าดังที่ Khawnorkna ได้ประสบการณ์มาเราจะเป็นห่วงทรัพย์สินของเราค่ะพี่น้องค่ะแต่เรามีโน่นมีนี่นะคะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก้าวนอกบ้านของ Khawnorkna นะ ซื้อตอนปี 2012 กับพี่น้อง 2012 จนถึงตอนนี้ก็กี่ปีอะค่ะ11 2012 ก็11 ปีนะ11 ปีกว่าๆว่างั้นเนอะ11 ปีกว่าๆ Khawnorkna อยากขายตั้งนานแล้วตั้งแต่5 ปีก่อนแล้วกับพี่น้องขายยากขายไม่ได้ เกิดโคโรนาด้วยอะไรด้วยกับพี่น้องแล้วเราก็ไม่ได้ไปเลยตั้งแต่โคโรนาเกิดมาเกิดโคโรนามาค่ะก็ไม่ได้ไป4 ปี ก็ไม่ได้ไปเลยไม่ได้นั่น Khawnorkna ก็ไปขายบ้านเลยพอไปขายไปถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์2 วันก็ได้หยุดได้อยู่ที่โรงแรมค่ะยังไม่เข้าไปที่บ้านเลยไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปเลยเพราะว่า Khawnorkna ต้องมันเป็นเย็ดเหล็กแล้วก็มันร้อนก็เลยต้องให้ร่างกายปรับตัวก่อนก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านพอวันจันทร์ขายบ้านไปที่กรมที่ดินเรียบร้อยกับไปกรมที่ดินเรียบร้อย ก็เลย ย้ายของออกเร็วๆตอนนั้นเลยให้คนดูแลบ้านที่ใจดี ของ Khawnorkna นั่นแหละ ไปย้ายของตอนนั้นเรียบร้อยตอนเช้า9 โมงเช้าให้ก็ไปย้ายของ Khawnorkna ก็ไปที่ สำนักงานที่ดิน ก็ย้ายของเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนโคโรนาปี 2018 18 ปีเป็น ปีนั้น Khawnorkna ไป แล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งก็นั่นแหละ ที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้อง Khawnorkna ไม่ได้เห็นบ้าน Khawnorkna เลยไม่ได้ไปด้วยไม่ได้อะไรว่าจะถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไปเก็บของ เพราะว่าตอนไปถึงแล้วร้อนต้องให้ร่างกายปรับตัวก่อนมันวุบวับวุบวับกับพี่น้องค่ะก็วันจันทร์ไปกรมที่ดินก็ตายังลายๆอยู่กับพี่น้องก็นั่นแหละ Khawnorkna อยากจะมาบอกเลยนะคะคลิปนี้กับพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ไปอยู่ที่เมืองไทยหรือยังไงไม่ต้องไปตัดสินใจซื้อบ้านกับพี่น้องเก็บเงินเอาไว้แล้วก็ไปพักที่โรงแรมกับพี่น้องค่ะไปพักที่โรงแรมมัน จะสะดวกกว่า ข้าวนอกนาคิดจะไปซื้อบ้านทำไมเหรอคะพี่น้องเพราะว่าเมื่อก่อนไปกับลูกไปทุกปีเลยตั้งแต่ลูกจาก 11 เดือนจนถึง 18 ปีเราไปกันทุกปีปีละ2 ครั้งตอนซัมเมอร์ โรงเรียนปิดแล้วก็ไปตอนปีใหม่ค่ะไปกันทุกครั้งข้าวนอกนาก็เบื่อนะไปพักที่โรงแรมรู้สึกว่าอยากซื้อบ้าน เบื่อเบื่อเบื่อไปพักที่โรงแรมเบื่อแล้วจะกินอะไรจะนั่นอย่างโน่นอย่างนี่ก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปซื้อบ้านมันตัดสินใจผิดๆกับพี่น้อง ข้าวนอกนาก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์อ่ะย้ำเลยค่ะพี่น้องย้ำนะคะย้ำเลยว่า ถ้าพี่ๆน้องๆนะคะไม่ได้ไปอยู่ที่โน่นอย่าซื้อบ้านเด็ดขาดกับพี่น้องอย่าไปซื้อบ้านเก็บเงินเอาไว้เลยกับพี่น้อง <laughs> ให้มันสบายใจไม่ต้องไปซื้อบ้านไปพักที่โรงแรมมาดีกว่าพี่น้องค่ะถึงข้าวนอกนามาบอกพี่น้องนะคลิปนี้อยากแชร์ประสบการณ์ดีๆของข้าวนอกนาให้เมียฝรั่งทุกท่านพี่ๆน้องๆนะคะพี่น้องค่ะฟังข้าวนอกนานะคะคลิปนี้ฟังค่ะพี่น้องค่ะเรื่องจริงกับพี่น้องอย่าไปซื้อบ้านนะคะอย่าไปลำบากใจกับพี่น้องค่ะอย่าไปซื้อบ้านค่ะมันจะเป็นห่วงค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องข้าวนอกนา ขายบ้านเรียบร้อยแล้วก็ไปเก็บกุ้งเก็บของเรียบร้อยแล้วข้าวนอกนาไม่เอาอะไรเลยสักอย่างนึงเลยค่ะของไม่เอาเลยให้คนดูแลบ้านหมดเลยรู้ไหมพี่น้องนี่ที่ข้าวนอกนาเอาอะไรมาที่เป็นของโปรดของข้าวนอกนา ถ้วยจานอะไรอย่างเนี้ยสวยๆโซฟาอะไรอย่างนี้พี่น้องค่ะข้าวนอกนาให้คนดูแลบ้านไปหมดเลยโซฟานั้นก็สวยด้วยค่ะซื้อตั้ง 40,000 กว่าอยู่ <laughs> โซฟานั้นก็ให้คนดูแลบ้านใจดีของข้าวนอกนาไปหมดเลยให้น้องก็ไปหมดเลยกับพี่น้องที่ข้าวนอกนาเอามาเป็นห่วงที่สุดก็ชอบที่สุดก็อันนี้เลยค่ะพี่น้องช้างพ่อแม่ลูก3ตัวนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ ช้างนี่แหละข้าวนอกนาเอามานี่ช้างพ่อแม่ลูก3ตัวนี้แหละค่ะพี่น้องข้าวนอกนาเอามาแค่นี้แหละค่ะกล่องในบ้านกับพี่น้องค่ะโอเคนะคะคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการซื้อบ้านข้าวนอกนาอยากจะบอกพี่น้องไงอย่าไปซื้อบ้านถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ที่โน่นกับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับใครบางคนที่อยากจะไปซื้อบ้านแล้วไม่ไปอยู่ที่โน่นนะคะพี่น้องโอเคข้าวนอกนาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ ทุกกดติดตามนะคะเข้ามาดูช่องของข้าวนอกนานะคะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บรรยากาศสวยๆ ดอกไม้ริมทางจักรยานค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากเลย สดชื่นนะคะพี่น้อง ดูสิคะ ดูสิคะ ดอกไม้สวยๆริมทางจักรยานค่ะพี่น้องค่ะ